เรียนคณิตกับครูPu วันนี้นะคะ เรามาเรียนกันเรื่องวงกลมค่ะสำหรับ EP 1 นะคะ เราจะมาเรียนรู้ส่วนต่างๆของวงกลมและการสร้างวงกลมค่ะ ให้เด็กๆยกตัวอย่างสิ่งที่มีวงกลมเป็นส่วนประกอบค่ะ กด pause แล้วลองคิดก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมเรียนรู้แล้ว กด play ต่อได้เลยค่ะ มาดูกันค่ะ ว่าสิ่งที่หนูๆคิดเหมือนกับคุณครูหรือเปล่า อะไรเอ่ย นาฬิการูปวงกลมค่ะ ต่อด้วยกระดุม ล้อรถจักรยานนะคะ เลนแว่นตา กระจกรูปวงกลม เป้าปาลูกดอก โดนัทค่ะ และก็เค้กที่เป็นแบบปอนด์นะคะ แก้วน้ำกระติกน้ำได้หมดเลย รวมทั้งกระเป๋าดินสอทรงกระบอกค่ะ จะเห็นได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะมีวงกลมเป็นส่วนประกอบค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้ส่วนต่างๆของวงกลมกันค่ะ จุดศูนย์กลางนะคะ center เป็นจุดที่มีระยะห่างจากเส้นรอบวงเป็นระยะทางเท่าๆกันค่ะ รัศมี radius ใช้ตัวอักษรย่อว่า r นะคะ เป็นส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายข้างหนึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม และจุดปลายอีกข้างหนึ่งอยู่บนเส้นรอบวงค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลาง diameter ตัวอักษรย่อคือ d เป็นส่วนของเส้นตรงที่ลากผ่านจากจุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ แล้วก็มีจุดปลายทั้งสองอยู่บนเส้นรอบวงค่ะ คอร์ด อักษรย่อใช้ตัว C นะคะ เป็นส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายทั้งสองอยู่บนเส้นรอบวงค่ะ เส้นรอบวงนะคะ circumference ใช้ตัวอักษรย่อว่า C เป็นเส้นรอบรูปวงกลมค่ะ วงกลมนี้นะคะ มี O เป็นจุดศูนย์กลาง เราจะเรียกว่าวงกลม O ค่ะ ในวงกลมวงหนึ่งมีรัศมีได้หลายเส้น แต่ละเส้นยาวเท่ากัน และมีเส้นผ่านศูนย์กลางได้หลายเส้น แต่ละเส้นก็ยาวเท่ากันค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดค่ะ และเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม ยาวเป็น2เท่าของรัศมีในวงกลมเดียวกันนะคะ และรัศมียาวเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมเดียวกันค่ะ สำหรับรัศมีในวงกลมนี้นะคะ ก็ได้แก่ส่วนของเส้นตรง OA ส่วนของเส้นตรง OB ส่วนของเส้นตรง OC ค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางก็ได้แก่ส่วนของเส้นตรง AB ค่ะ การสร้างวงกลมนะคะ อันดับแรกเลยเราจะต้องกำหนดจุดศูนย์กลางของวงกลมก่อนค่ะ ต่อมานะคะ เราก็กำหนดความยาวรัศมีค่ะ โดยเราต้องใช้วงเวียนในการวัดระยะจากไม้บรรทัดนะคะ และก็อันดับสุดท้าย เราก็ใช้จุดศูนย์กลางในการเขียนวงกลมตามความยาวรัศมีค่ะ อย่างถ้าเราต้องการจะสร้างวงกลมที่มีรัศมี 4 เซนติเมตรนะคะ อันดับแรกเลยเราก็กำหนดจุด A ก่อน ต่อมาเราก็กางวงเวียนนะคะ ให้มีรัศมียาว 4 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางในการเขียนวงกลมค่ะ เราก็จะได้เป็นวงกลม A แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างอื่นๆต่อไปกันค่ะ
ค่ะ เราจะมาสร้างวงกลมกันนะคะ มาดูข้อแรกกันค่ะ ข้อแรกบอกให้สร้างวงกลม A นะคะ ให้ส่วนของเส้นตรง AB เป็นรัศมียาว 3.5 เซน ก่อนอื่นเลยเรากำหนดจุดศูนย์กลางก่อนนะคะ จุด A ค่ะ จากนั้นสร้างส่วนของเส้นตรง AB นะคะ ให้ยาว 3.5 ค่ะ 3.5 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น B จากนั้นใช้วงเวียนค่ะ วัดนะคะ วัดขนาดเลย ให้เท่ากับ AB นะคะ จากนั้นก็สร้างเลยค่ะ สร้างส่วนโค้งนะคะ หมุนไปโดยที่ไม่ยก A นะคะ ไม่ยกเข็มออกจากจุด A นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะได้วงกลม A ที่มีส่วนของเส้นตรง AB เป็นรัศมียาว 3.5 เซนติเมตร เราก็เขียนให้ครบตามที่โจทย์บอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อแรก ต่อไปมาดูข้อ 2 ค่ะ สร้างวงกลม M ค่ะ โดยที่ให้มีส่วนของเส้นตรง RS นะคะ เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง ยาว 8 เซน เพราะฉะนั้นเราก็กะเลยค่ะ ดูนะคะ ให้ประมาณ 8 เซนอยู่ตรงกลางบริเวณหน้านะคะ แล้ว 4 คือจุดกึ่งกลางใช่ไหมคะ แล้วก็จุดไว้ค่ะ จุดไว้เลย เพราะฉะนั้นจุดตรงกลางกึ่งกลางจุด 4 คือ M ถูกไหม จากนั้นลากเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ R S ค่ะ แต่เวลาเรากางวงเวียน เราจะต้องกางวงเวียนแค่รัศมีถูกไหมคะ เราจะต้องกางวงเวียนแค่ 4 เซนค่ะนะคะ แค่จากจุดศูนย์กลางไปยังจุด R หรือจุด S นะคะ จากนั้นก็สร้างส่วนโค้งเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราก็เขียนว่า 8 เซนติเมตรค่ะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการสร้างวงกลมค่ะ
การฝึกฝนบ่อยๆ จะทำให้เรามีความคงทนในการเรียนรู้ ดังนั้นวิชาคณิตศาสตร์ จึงจำเป็นต้องฝึกฝนฝึกทำบ่อยๆ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ให้ตัวเองนะคะ อยากเก่งคณิต มาเรียนคณิตกับครูปุ๊ค่ะ แล้วติดตามช่อง Math kru Pu นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ